ดังผู้หญิงคนนั้น ที่เขาเข้าไปจับชายฉลองของพระองค์ ฮาเลลูยาพระองค์ทรงแสนดี นมัสการพระองค์ด้วยหัวใจ ดังผู้หญิง ที่โลหิต ไหล ตก เขาเข้าไป ใจกระหาย ดังชายตาบอด รอคอยการรักษา เขาเข้าไป แสวงหา ดังผู้หญิง ที่โลหิตไหล ตก เขาเข้าไป ใจกระหาย ดังชายตาบอด รอคอยการรักษา เขาเข้าไป แสวงหา และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระเยซูสัมผัสหัวใจ และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระองค์มา เพื่อปลดปล่อยฉัน และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระเยซู สัมผัสหัวใจ และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระองค์มา เพื่อปลดปล่อยฉัน ดังผู้หญิงคนนั้น ดังผู้หญิง ที่โลหิต ไหล ตก เขาเข้าไป ใจกระหาย ดังชาย ตาบอด รอคอยการรักษา เขาเข้าไป แสวงหา
และทันใดนั้น
ที่โลหิตไหลตก เขาเข้าไป ใจกระหาย ดังชายตาบอด รอคอยการรักษา เขาเข้าไป แสวงหา และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระเยซู สัมผัสหัวใจ และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระองค์มา เพื่อปลดปล่อยฉัน ดังผู้หญิง ที่โลหิต
ให้เรา
ไหล
รอคอยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า
เขาเข้าไป
เราหิวกระหายพระองค์
ใจกระหา
เราปรารถนาจะรับการสัมผัส
ย ดังชายตาบอด
รับการ เจิมรับการแตะต้อง
รอคอยการรักษา
จากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์
เขา
ขอพระองค์มาเยี่ยมเยียนเรา
เข้าไป
ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สัมผัส
แสวงหา
ขอการเจิมจากสวรรค์เทลงมา
ดังผู้หญิง ที่โลหิต
ขอการเจิมโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์
ไหล ตก
เทลงมาเหนือเราทั้งหลายทุกคน
เขาเข้าไป
ในห้องประชุมนี้ เราต้องการพระองค์
ใจกระหาย
เหมือนผู้รับใช้เปาโลที่ต้องการรับฤทธิ์เดช
ดังชายตาบอด
จากองค์พระวิญญาณ เพื่อเขาจะทำพระราชของพระองค์ให้สำเร็จ
รอคอยการรักษา
เหมือนชายตาบอดที่รอคอยการรักษา
เขา เข้าไป
เหมือนหญิงโลหิตตกที่เธอต้องการหายจากโรคนี้
แสว งหา และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระเยซู สัมผัสหัวใจ และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระองค์มา เพื่อปลด
ปล่อยฉันใช่แล้วพระองค์เจ้า เราต้องการพระองค์ เดี๋ยวนี้ เวลานี้ที่เรานมัสการพระเจ้าในเวลานี้เราต้องการพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสัมผัสเรา แต่ต้องเรา และทันใดนั้น สัมผัสจากสวรรค์ พระองค์มา เพื่อปลดปล่อยฉันเราต้องการฤทธิ์เดชของพระองค์ และทันใดนั้น สัมผัสจากสวรรค์ พระเยซู สัมผัสหัวใจ และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระองค์มา เพื่อปลดปล่อยฉัน และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระเยซู สัมผัสหัวใจ และทันใดนั้น สัมผัสจากสวรรค์ พระองค์มา เพื่อปลดปล่อยฉันเอเมน และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์เราต้องการพระองค์ เราไม่ขอพึ่งกำลัง สติปัญญาและความสามารถของเรา แต่เราขอพึ่งพากำลังและฤทธานุภาพฤทธิเดชของพระองค์ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเทลงมาสัมผัสเราเจิมเราทั้งหลายทุกคนเราต้องการพระองค์ เราต้องการกำลังที่มาจากพระองค์พี่น้องให้เราชูมือของเราขึ้นบอกกับพระเจ้าขอพระองค์ทรงเจิมเราเถิดสัมผัสเราด้วยฤทธิเดชของพระองค์ ด้วยฤทธานุภาพอันไม่จำกัดของพระเจ้า
พระเยซู
สัมผัสหัวใจ และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระองค์มา เพื่อปลดปล่อยฉัน และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระเยซู สัมผัสหัวใจ และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ พระองค์มา เพื่อปลดปล่อยฉัน พระองค์มาเพื่อปลดปล่อยฉัน พระองค์มา เพื่อปลดปล่อยฉัน ในเวลานี้เรา อยู่กับองค์พระวิญญาณ ขอพระองค์มาเยี่ยมเยียนสัมผัสเรา เป็นเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสัมผัสพี่น้อง ให้เราแสวงหาพระองค์ ผู้ที่อ่อนกำลัง ขอกำลังที่มาจากพระเจ้า ผู้ที่ รู้สึกอ่อนกำลัง นี่เป็นเวลาที่ท่านจะใช้เวลากับพระองค์ อธิษฐานส่วนตัวของท่านร้องบอกกับพระองค์ลูกต้องการกำลังที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าประทานกำลังให้กับลูก ในเวลาที่ท่านอ่อนแอที่สุด ในเวลาที่ท่านอ่อนกำลังที่สุด เป็นเวลาที่ท่านจะเห็นฤทธานุภาพของพระเจ้ามากที่สุด ถ่อมใจของเรา ร้องหาพระองค์ ร้องหาพระองค์ ไม่มีทางใด เหมือนหญิงโลหิตตกที่นางพยายามด้วยตัวเองมาสิบสองปี ไม่มีหนทางใด นางเชื่อว่ามีทางเดียว คือการเจิมของพระเยซูคริสต์ เวลานี้ ให้เราเบียดเสียดเข้าไป ให้เราเบียดเสียดเข้าไป อย่าให้อุปสรรคปัญหาและฝูงชนที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็น สิ่งกีดขวาง เบียดเสียดเข้าไปเหมือนหญิงโลหิตตกเพื่อจะสัมผัสพระองค์ เวลานี้ท่านเข้าไปเพื่อจะท่านจะสัมผัสองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ และฤทธิเดชอันเดียวกันองค์เดียวกันที่ไหลผ่าน พระกายของพระเยซูคริสต์ คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะเข้ามาสัมผัสท่าน และฤทธิ์ซ่านของพระองค์นั้นจะเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ท่านจะมีกำลังขึ้น ท่านจะมีกำลังขึ้น ท่านจะมีเรี่ยวแรงท่านจะรับการเสริมเรี่ยวแรงท่านจะบินขึ้นเหมือนนกอินทรี ท่านจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อยท่านจะวิ่งและไม่อ่อนล้า พระเจ้าจะเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับท่าน แสวงหาพระเจ้า โอ้ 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 ให้เราแสวงหาพระองค์ จงแสวงหาพระองค์จงเข้ามา จงแสวงหาพระพักตร์พระองค์ จงเข้ามา แสวงหาพระเจ้าของเรา ขอพระวิญญาณ ได้ทรงแต่ต้อง ขอทรงเจิม ขอทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรง ผู้ที่อยู่ในความทุกข์ใจ อยู่ในพันธนาการ นี่เป็นเวลาแห่ง สิทธิอำนาจ สิทธิอำนาจของพระเจ้าที่จะปลดปล่อยและสะบั้นโซ่ตรวนและพันธนาการเพื่อให้ท่านเป็นไท เพื่อให้ท่านมีเสรีภาพ ในเวลานี้พระวิญญาณของพระเจ้า ทรงฤทธิ์ไม่มีอำนาจใดที่จะเทียบกับฤทธานุภาพของพระเจ้า ขอพระวิญญาณพระเจ้ามาปลดปล่อยพันธนาการในใจท่านความทุกข์ความกังวล ความกลัว อำนาจของผีและคำสาปแช่ง พ่ายแพ้ ต่อฤทธิ์อำนาจขององค์พระวิญญาณ พี่น้องเข้ามาหาพระองค์ขอพระเจ้าสิครับขอฤทธิ์เดชพระองค์ทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์แตะต้องท่าน suddenly suddenly ทันใดนั้นฤทธิ์เดชของพระวิญญาณสัมผัสท่านเดี๋ยวนี้เวลานี้ ฮาเลลูยา ขอการปลดปล่อยในนามพระเยซูโดยฤทธานุภาพขององค์พระวิญญาณผู้ที่อยู่ในพันธนาการนั้นจงรับการปลดปล่อยในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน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  โอ้ ขอฤทธานุภาพของพระเจ้าสัมผัสแตะต้องปลดปล่อย เราเป็นไท พันธนาการหลุดออกเราเป็นไทเรามีเสรีภาพ ไม่มีความกลัวกังวลใดๆจับหัวใจท่านไว้ ท่านบินเหมือนนกอินทรีมีเสรีภาพที่บินอยู่บนท้องฟ้า
และทันใดนั้นสัมผัสจากสวรรค์ เข้ามา เพื่อปลดปล่อยฉัน
พระเจ้าพระเจ้าบอกว่า คนงานสร้างบ้าน ถ้าพระเจ้าไม่อยู่ด้วย ก็เหนื่อยเปล่า ยามที่เฝ้าประตูเมือง ถ้าพระเจ้าไม่อยู่ด้วย ก็เหนื่อยเปล่า พี่น้องเราต้องการให้พระเจ้าอยู่กับเรา ให้ทุกสิ่งที่เราทำไม่ว่าการรับใช้ ธุรกิจการงานการค้าของเรา ขอพระเจ้าอยู่ด้วย ขอพระเจ้ามาอยู่เป็นหุ้นส่วนใหญ่ในธุรกิจของเรา ในร้านของเรา ในบริษัท ในหจก.ในกิจการของเรา ขอพระเจ้าอยู่กับเรา ขอพระเจ้าอยู่ด้วยในพันธกิจที่เรารับใช้ ขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับครอบครัว เพราะว่าแม้เราจะมีแผนการที่ดี เพราะแผนงานความคิดมาจากมนุษย์ แต่คำตอบของลิ้นมาจาก พระเจ้า ผู้ที่ทำให้สำเร็จในพระราชกิจการรับใช้ในพันธกิจต่างๆไม่ใช่พันธกิจของมนุษย์ แต่เป็นพันธกิจของพระเจ้าขององค์พระเยซู เป็นพันธกิจขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นกิจการของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่กิจการของสาวก ไม่ใช่กิจการของอัครทูต แต่เป็นพระวิญญาณของพระเจ้าที่ทำงานผ่านสาวกและผู้รับใช้ของพระองค์ พี่น้องในเวลานี้เราขอพระเจ้าอยู่กับเราดีไหมครับ ถ้าท่านมีธุรกิจห้างร้าน ท่านเชิญพระเจ้าเข้ามาเป็นประธานใหญ่ ให้พระเจ้าอยู่กับท่าน และธุรกิจของท่านนั้นจะถูกสถาปนาและจะมั่นคง ถ้าท่านมีร้านขอพระเจ้าเข้ามาอยู่ในร้านนั้น ให้พระองค์เข้ามาเป็นเจ้าของมีส่วน ถ้าท่านทำธุรกิจอะไรก็ตาม รับใช้พระเจ้า ท่านไม่ใช่ผู้นำ ท่านไม่ใช่เจ้าของ ท่านเป็นเพียงผู้รับใช้ ขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับพันธกิจของเรา ขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับคริสตจักรแห่งนี้ พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของที่นี่ เราเป็นเพียงผู้รับใช้ของพระองค์ อาเมน และแม้แต่ชีวิตของเราพี่น้องเราก็ไม่ใช่เจ้าของร่างกายนี้ ลมหายใจของเราพระเจ้าเอาคืนไปเมื่อไหร่ ก็ได้ ร่างกายของเรานี้เป็นของพระเจ้า วันเวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้ไม่ใช่วันเวลาของเรา เราอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ เรารู้ว่าเจ้าของที่แท้จริงคือพระเจ้า พี่น้องอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับให้พระเจ้าอยู่กับเรา ให้เราเป็นผู้ที่ตามพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เราขอเชิญพระองค์อยู่ด้วยกับธุรกิจห้างร้านบริษัท อยู่ด้วยกับพันธกิจการรับใช้ อยู่ด้วยกับร้านค้าของเราครอบครัวเรา อยู่ด้วยกับร่างกายนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับอยู่ในร่างกายนี้ ร่างกายนี้เป็นพระวิหารของพระองค์ จิตวิญญาณเป็นเพียงผู้อาศัยในร่างกายนี้ และร่างกายนี้เราไม่รู้ว่าจะอยู่อีกกี่เดือนกี่ปีกี่วัน แต่พระเจ้าทรงทราบวันสุดท้าย จิตวิญญาณเรานั้นเป็นเพียงผู้อาศัยในร่างกาย และร่างกายนี้ก็เป็นพระวิหารของพระวิญญาณด้วยเช่นกัน ขอพระองค์ทรงประทับอยู่ที่นี่ ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ และเรามั่นใจ เราเชื่อ ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วย ทุกอย่างจะสำเร็จ ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วย ใครจะต่อสู้เราได้ ข้าพเจ้าอยู่ด้วย จะไม่มีคำว่าพ่ายแพ้หรือล้มเหลว ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราเถิดพระองค์ อยู่ด้วยในทุกๆส่วนทุกมิติในทุกๆงาน ทุกๆพันธกิจ ทุกๆการทำงาน ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเรา ฮาเลลูยา เราขออัญเชิญองค์พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในเรา ให้เรากับพระวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้เรากับพระวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนรถที่ต้องมีน้ำมันหรือต้องมีไฟในแบตเตอรี่ฉันใด เราทั้งหลายที่เป็นคนของพระเจ้า เราต้องการพระวิญญาณที่อยู่ในเราฉันนั้น เพราะชีวิตของเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยตัวเราเอง แต่เราขับเคลื่อนด้วยพระวิญญาณที่อยู่ภายในเรา เป็นฤทธิเดชที่ขับเคลื่อนให้เรานั้นปฏิบัติรับใช้พระองค์ เป็นผู้ที่ทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จและชัยชนะ เป็นผู้ที่ทำให้เรานั้นมีชัยต่อเหนือ มีชัยชนะเหนือวิญญาณชั่วทั้งหลายที่อยู่ในย่านฟ้าอากาศนี้ ไม่ใช่ความสามารถของเรา มนุษย์เป็นเพียงแกะที่ไม่สามารถสู้กับหมาป่า แต่เราต้องการสิงห์แห่งยูดาห์อยู่กับเรา เราจึงไม่ใช่แกะ แต่เราเป็นสิงห์ที่จะต่อสู้กับเหล่าสุนัขป่า เมื่อพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในเรา อาเมนไหมพี่น้อง และเมื่อพระเจ้าอยู่กับเรา เราจะกลัวหมาป่าไหมครับ ไม่กลัวนะครับ เอเมน ให้เราปรบมือขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน เอเมน ขอบคุณพระเจ้า เอเมน